สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาไลฟ์สดกันเรื่องการที่คุณผู้หญิงหลายคนที่แต่งงานกับสามีแล้วที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ต่างประเทศ แล้วบอกคุณชัยคะดิฉันไม่ต้องการใช้นามสกุลของสามีเลย สามารถเปลี่ยนแปลงนามสกุลได้ไหมเพราะว่ามันยุติกับสามี มันยังแบบว่าเช่นนามสกุลของสามีไมเยอร์เนี่ยต้องมาใช้ไมเยอร์ไมเยอร์ไมตลอดแล้วเราก็ไม่ได้รักเขาเลย แล้วเราก็ต้องใช้ นามสกุลนี้ไมเยอร์ต่อไปคุณชัยอยากเปลี่ยนแปลงได้ไหมนามสกุลน่ะขอเปลี่ยนแปลงจะทำที่ไหนบ้างเนี่ยก็มีคนมาจ้างผมนะแล้วก็เขาลองทำมาแล้ว2 เดือนปรากฏว่าไม่ได้เรื่อง แล้วก็มาให้ทางเราเดินเรื่องให้ก็ประมาณ2 อาทิตย์มั้งประมาณนี้ก็ได้คำตอบจากทางหน่วยข้าราชการว่าสามารถเปลี่ยนแปลง นามสกุลได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับผมมา สวัสดีครับผม
ค่ะคุณชัย
ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ผมจะบอกว่าทางหน่วยข้าราชการนะครับเขาได้ส่งอีเมลให้ผมแล้วว่าให้คุณโทรติดต่อเขาเลยนะครับว่าคุณสามารถที่จะอะไรเปลี่ยนนามสกุลได้นะครับ เนาะ
ค่ะค่ะ
อธิบาย FC ฟังหน่อยว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อธิบาย FC ฟังหน่อยว่าตอนที่คุณหย่าร้างปุ๊บคุณไม่อยากจะใช้นามสกุลเขาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนแรกเลยอ่ะตอนที่หย่าเลยตอนที่หย่าตอนแรกเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณหย่าตั้งแต่2018คือตอนนั้นขอใช้ชื่อนามสกุลเขาก่อนเพราะว่าตอนนั้นไม่มีเงินที่จะเปลี่ยนค่ะ
อืม อ่ะฮะ โอเค
พอมาตอนเนี้ยมาปีเนี้ยคือมีเงินที่จะเปลี่ยนเพราะว่าต้องใช้เงิน
แต่จริงๆ
พอเสร็จแล้วก็ไป
แต่จริงๆเราใช้เงินไม่เยอะนะ
ก็ เขา ตอนนั้นทนายบอกว่าตอนทนายตอนฟ้องหย่านายบอกต้องใช้เงินหลักพันในการเปลี่ยน
ไม่ได้เยอะอะไรมากครับ
แต่เขาไม่แน่นอนว่าเท่าไหร่ค่ะอันนี้วันก็ไม่รู้เนาะว่าเท่าไหร่
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็เลยขอเวลาหน่อยว่าเดี๋ยวแต่
อืม
มีเงินพอเพราะตอนนั้นก็คือเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนด้วย
อืม ฮะฮะเข้าใจ
เงินก็ไม่พอค่ะ
อืม
พอมาตอนนี้ก็ไม่มีความรับผิดชอบอะไรละคือตัวคนเดียวใช้จ่ายคนเดียวก็คือพอเดินเรื่อง
คือการเปลี่ยน
เสร็จแล้วก็ไปสถานทูต
ฮะฮะ
ฮะ
ว่าไงครับว่าไงครับ
ไปสถานทูต
ฮะ
ถามว่าในการเปลี่ยนนามสกุลจะต้องทำไงเขาไม่แนะนำอะไรเลยค่ะเขาบอกว่าคุณเข้าไปในเว็บไซต์
เอาเราตัดเราตัดเราตัด เดี๋ยวเราตัดสถานทูตไปไม่ต้องเกี่ยว
ค่ะ
เนาะตัดไปนะยังไงต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยมาเข้าในเว็บไซต์ตามที่เขาบอกมา ก็มาอ่านว่าเขาต้องใช้เอกสารอะไรบ้างก็วิ่งหาเอกสารเสร็จแล้วก็ไปเอาขอเอกสารที่ศาลก็ผ่านไปเดือนกว่าแล้วก็ไม่ได้จนทุกวันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วก็ขอคือในเว็บไซต์เขาบอกว่าต้องใช้บัตรประชาชนกับ กับทะเบียนบ้านของสามีเก่า
อืม
ก็ขอเขา
อืม
เขาก็ไม่ให้เขาบอกว่าต้องทำอาฮาฟาวให้เขาก่อนเขาถึงจะให้
อาฮาฟาวเพื่ออะไรอ่ะ
อย่างที่ส่งให้คุณชัยอ่านนั่นแหละค่ะ
อืม
นั่นแหละ ก็คือก็ไม่เข้าใจว่าหย่าแล้ว หย่าไปตั้งแต่2018แล้วทำไมต้องมาทำอาฮาฟาวอีกคะ
มันคืออย่างนี้ครับ
ก็งงตรงนี้
คือ ตอนเนี้ยที่เขาเรียกตัวคุณอะไปที่นั่นที่ทานซีวิสตัมอัมนะครับที่นั่นเขาเรียกตัวคุณไปว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วไม่ใช่ไม่มีเขาบอกมีค่าใช้จ่ายนะอันนี้แน่นอนว่า
ค่ะ
สำหรับการกรอกเอกสารเราต้องมั่นใจว่ากรอกเอกสารปัญหาของคนไทยคือกรอกเอกสารไม่เป็นจะอธิบายเขายังไงนี่คือปัญหาของคนไทยที่อยู่ต่างแดน และเอกสารอะไรที่ต้องใช้บ้างก็คือใบหย่าร้างของเราใบนู่นใบนี้เขาขอมาเราก็จัดการตามนั้นสิ่งที่เรามีไปได้ปัญหาคนไทยคือว่าพอมีเอกสารมาจากหน่วยข้าราชการแล้วเนี่ยและไม่รู้เรื่องว่าจะเริ่มต้นยังไงต่อนี่คือปัญหาของคนไทย
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อผมก็ได้ติดต่อไปหน่วยข้าราชการที่นั่นแล้วก็ให้ลูกน้องติดต่อไปที่คันโตน นั้นๆจุดๆนั้นนะครับก็ติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนได้ถ้าเขาเอาใบนี้ใบนี้มาแจ้งให้เขาเรียบร้อยก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วเพราะคุณไม่จำเป็นที่ต้องใช้นามสกุลเก่าของสามีเพื่ออะไรคุณใช้นามสกุลของพ่อแม่คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่แน่นอนมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วแต่ปัญหามันทนายเขาไม่บอกอะเข้าใจไหมทนายเขาไม่บอกว่ายังไงบ้างขั้นตอนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ เดี๋ยวยังไงคุณโทรติดต่อพ่อเจ้าตัวต้องโทรติดต่อไปที่นั่นนะครับว่าต้องการใช้อะไรบ้างเขาติดต่อผมมาแล้วแล้วผมก็ให้เบอร์โทรไปแล้วพรุ่งนี้คุณโทรหาเขาที่นั่นแล้วขอข้อมูลต่างๆว่าต้องใช้อะไรบ้างโอเคไหมแล้วก็จดด้วย
ก็คงจะอย่างนั้น ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อต้องการเอกสารเดี๋ยวทางเราจะหาให้
ค่ะ
โอเคมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณ
ค่ะ ได้ค่ะคุณชัย ค่ะ
ถ้าว่าให้คุณไปหาเองผมคิดว่าคงยากขอใบนู่นขอใบนี้ขอใบนี้มันยากใช่ไหมล่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณมอบมาหน้าทางเราเนี่ยเดี๋ยวทางเราก็จะจัดการหาเอกสารให้คุณเองแล้วก็ยื่นในเอกสารนี้ไปให้ทาง
ใช่ค่ะ
หน่วยข้าราชการนั้นก็สามารถนัดวันที่เปลี่ยนนามสกุลได้
ค่ะ
เป็นขั้นเป็นตอนไป
ค่ะ ได้ค่ะคุณชัย
ถ้าว่าบอกว่าจ่ายมันต้องจ่ายอยู่แล้วมันต้องจ่ายค่าเปลี่ยนนามสกุลอยู่แล้วมันต้องจ่ายสวิตเซอร์แลนด์ไม่มี
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่ไม่ต้องจ่ายแต่ว่าผมก็เห็นเพื่อนผมที่เป็นคนสวิสด้วยกันเขาก็ไปแปะเขาก็หย่าร้างเขาก็เปลี่ยนนามสกุลเขาไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไงผมก็เห็นว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่คนไทยบางคนก็คิดว่า ไม่เอาฉันอยากใช้นามสกุลฝรั่งดีกว่าเท่กว่าดีกว่ามันไม่จำเป็นนะครับผม ไม่จำเป็นเนาะ
ค่ะใช่
เราใช้นามสกุลเราดีที่สุดครับพ่อแม่เราให้มานะครับแล้วเราก็หย่าร้างสามีแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้นามสกุลเขานะครับถ้าเราไม่รักเขาจริงไม่ต้องใช้นามสกุลเขามันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้ว
ค่ะเพราะว่าต้องการจะเปลี่ยนเพราะตอนนี้ต้องการจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าอีกไม่กี่ปีก็จะกลับอยู่เมืองไทยประมาณอีก3
ใช่
ปีก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยปัญหามันเยอะแล้วค่ะ
สบายสบาย แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลเรียบร้อยปุ๊บไปอยู่เมืองไทยก็นามสกุลไทยก็ใช่แบบสบายสบายพ่อแม่ของเราให้มาใช่ไหมจะมาเหอะเพราะนามสกุลฝรั่งก็ปัญหาของคุณแต่บางคนก็เหอะนามสกุลฝรั่งนะฉันจะใช้นามสกุลฝรั่งให้ได้บางคนบางคุณพี่นะคุณพี่นะบางคนมาปุ๊บเนี่ยบางคนลืมตัวมีนะดิฉันไม่ใช่คนไทยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดิฉันไม่ใช่คนไทยคุณก็พูดไทยกับผมเนี่ยไม่เอาแล้วพาสฉันไม่เอาพาสปอร์ตไทยฉันทิ้งพาสปอร์ตไทยฉันไม่เอาฉันเป็นคนสวิสมีนะบางคนคุยกับผมเอาแล้วคุณพูดภาษา
ค่ะ
คุณพูดภาษาไทยกับผมทำไมเมื่อคุณเป็นคนสวิสแล้วแล้วคุณมาให้ผมช่วยเหลือทำไมอ่ะ
อ่าฮะ
นะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมคนพวกนี้ถึงลืมตัวกันแต่คุณพี่ไม่ได้ลืมตัวคุณพี่บอกว่าฉันไม่ได้รักสามีฉันแล้วหย่าร้างคงผมคิดว่าสามีคงทำให้คุณพี่แค้นเหรอถึงว่าไม่เอาแล้ว
สุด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 
สุด
สุดเลยค่ะคุณชายสุด ทั้งตีทั้ง อย่าอย่าพูดเลยถ้าไม่งั้นนี่จะ
ๆ พูดมาให้ FC ฟังพูดมาอธิบายมาเป็นไงบ้างแต่ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุล
ถ้าพูด ค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วเนี่ยคือคนไทยรู้จักค่ะ
อ๋อนั้นเอา soft ๆนะ
คือเขา ตี
soft ๆนะอย่าดังมากนะ เดี๋ยวเป็นข่าวเอา soft ๆนิดนึงฮะเขาเป็นยังไงบ้างเขาตบตีหรือไงเขาทำอะไรคุณ
เขา ใช่ค่ะเขาตบตีแล้วก็เขาบังคับให้ทำเซ็กกลุ่มค่ะ
อุ้ย ขนาดนั้นเหรอ
ใช่ แล้วตอนนั้นไม่มีใครช่วย แล้วเหมือนกับเขามีพวกเป็นตำรวจตำรวจช่วยเขาอะ
อืม อืม
คือวันไม่รู้อะไรเลยแล้วภาษาก็ไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ทนจนทนอยู่ได้6 ปีอยู่กับเขาได้ 6 ปี
อืม อืม
ถึง
จากนั้นไม่ไหวแล้วคือ
พอได้ภาษา
ยังไงเขาพาเพื่อน
ไม่ไหวแล้วค่ะ
มานอนด้วยกันหรือไงครับ
ใช่เพราะว่าเขาตอนก่อนแต่งก็คือไม่รู้ว่าเขาชอบพวกนี้ไงคะไม่ชอบไม่รู้ว่าเขาชอบเซ็กกลุ่ม
อ่า ฮะ
แล้วพอเสร็จแล้วแต่ตอนนั้นคือตอนนั้นน่ะเออแม่เขายังอยู่ค่ะแม่เขายังอยู่แม่เขาก็วันก็คือพอ
อ่าอ่า
น้องก็เคย พอรู้ภาษาได้บ้าง
อืมอืม
แม่เขาก็จะบอกว่ารักครอบครัวนะรักลูกรักเมียนะ
อืมอืมอืม
เอาเข้ามาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือทำไมอ่ะเขาไม่ใช่เด็กเล็กทำไม
อืม
เจอแม่เขาทุกครั้งทำไมแม่เขาต้องสอนเหมือนเด็กน้อย
อืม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 
ก็สงสัยแบบนั้นสงสัยพอเสร็จแล้วแม่เขามาเสีย
อืม อืม
หลังจากที่แม่เขาเสียเนี่ยก็คือเขาออกมาหมดเลยเพราะตอนนั้นเหมือนกับแม่เขาคอย
ไม่มีใครมาด่าแล้วมาใครมากดแล้วฉันยังไงฉันทำได้หมดแล้ว
ข่ม ใช่ใช่
แล้วตอนนั้น
ใช่พี่เออ
ทำไมผมถามทำไมที่เขามาเอาเพื่อนมานอนกับคุณหลายๆคนทำไมคุณไม่ปรึกษาทางหน่วยข้าราชการเลยกลัวอะไรครับหรือกลัวว่าเขาเพื่อนเขาเป็นตำรวจหรือไงครับ
ก็คือไป ไปไอ้นี้ไปตรงเขาเรียกออฟฟิศอะไรไม่รู้ที่เขา
อ่าโอเคออฟฟิศแห่งหนึ่งออฟฟิศห้องหนึ่งอ่าอ่า
ของ เมืองนี้ ใช่เมื่อออฟฟิศ
ฮะ
ก็ไปเล่าให้ฟังเขา
อืม
ก็ไม่ช่วยอะไรเขาแค่ถามว่า คุณอยู่ที่นี่นานหรือยัง
อืม
เออพี่ก็บอกว่าอยู่3 ปีแล้วค่ะ
อืม
เขาบอกถ้า3 ปีแล้วคุณสามารถฟ้องหย่าได้คุณอยู่ที่นี่ได้โดยตามปกติแล้วฝ่ายชายจะต้องเลี้ยงคุณอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อ่าฮะอืมอืม
ทีนี้ ตอนนั้นเขาก็ขู่ด้วย สามีเก่าขู่ด้วยว่าถ้าไปฟ้อง
อืม
ไทยหรือไปแจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะส่งทั้งแม่ทั้งลูกกลับเมืองไทย
อืมเราก็กลัวเราลูกไปด้วยใช่ไหม
เฮ้ย ใช่นึกถึงอนาคตลูกค่ะ
อืมอืม อืมเข้าใจเข้าใจ
เอาวะกูทนอยู่อีกสักหน่อยหนึ่งให้กูได้พาสเซ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวถึงเวลานั้นกูทนแล้วกูทนถึงเวลานั้นแล้ว
คือต้องบอกว่าพาเซเนี่ยก็คือ5 ปีต่อครั้งถ้า B เนี่ย B เนี่ยก็คือ B เนี่ยแหละปีต่อครั้งคุณพี่ก็รอพาเซก็ทนมาเอาไงเอาไงวะทำไปก็ทำไปไม่เป็นไรขอทนไว้เพื่อลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เรื่องทำเซ็กกลุ่มเนี่ยคือไม่ทำกับเขาไม่ทำค่ะ
อืม อืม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  เรารับไม่ได้
ไม่ทำยังไงก็ไม่ทำค่ะไม่ทำ
อืม
เขาคือเขาคนรวยอ่ะคนรวยค่ะมีเรือยอชต์มีอะไร
อืม โอ้ยพวกนี้ผมรู้จักไอ้หมอคนนั้นคุณพี่นะรู้จักหมอคนนะ ผมรู้จักครับแล้วก็ มันออกข่าวอะไรไอ้หมอนี่มันไปมีแฟนอีกคนนึงเป็นคนฟิลิปปินส์นะ
ค่ะ
มันเอาแส้โซ่ไปฟาดจนเขาต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะตอนนี้มันติดคุกออกจาก
โอ้ย
หมอไปแล้วมีมันก็มีหลายแบบฝรั่งบ้าบ้าบอๆยิ่งจบสูงมันยิ่งบ้านะบอกไว้ก่อนนะสมัยก่อนยุคนั้นเป็นข่าวนะ
ค่ะ
ไอคนเนี้ยหมอคนนี้ผมก็คุยกับสมัยก่อนผมก็รู้จักพอไปมาอ้าวเป็นข่าวไอ้นี่หมอคนนี้มันเอาเข็มขัดอะตีตีตีจนแฟนตัวเองสลบแล้วเข้าโรงพยาบาลเป็นรอยเลือดข้างหลังเต็มเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เขาไม่
ซาดิสอะ
เป็นขนาดนั้นแต่ก็คือเป็นกลุ่มแต่ก็แล้วก็จะไป
กี่คนครับคุณพี่กี่คนครับกี่คนครับ
ไปทำกันบนเรือ ก็ ก็เขาก็จะมาเป็นคู่แล้วแต่ว่าเกิดว่ากลุ่มเขาอยู่กันครบก็คือครบหกคน 10คนแล้วแต่
เขาเปลี่ยนคู่นอนใช่ไหมอ่ะคนนี้คู่นอนนอนคนนี้ผู้ชายผู้หญิงเปลี่ยนมาสองเป็น partner ใช่ไหม
ใช่ ก็ส่วนมากจะเป็นฝ่ายแต่งงานทางนั้นก็จะมีระดับเป็น
อ๋อ
ข้าราชการเป็นตำรวจเป็นเจ้าของโรงแรมคือ ที่รู้จักหมดในกลุ่มนั้น
มาเปลี่ยนกัน อ๋อ
ค่ะแล้วจะรู้จักหมดว่าพวกมีเงินทางนั้นค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คนรวยทางนั้น ค่ะแล้วก็ชอบทางนี้หมด
อ่า คน อืมคนรวยบ้าๆก็มีเนาะ เออไม่ใช่คนรวยมันจะมันนั่นมันก็มันมีจิตพิสดารไปแล้วมันก็เยอะนะครับหลายๆคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ถ้าบางคนก็ผมเคยได้ยินนะ
ค่ะ
บางคนเข้าสมัยก่อนยุค90ผู้หญิงไทยเขามาขายบริการเยอะใช่ไหมผมเคยได้ยินนะว่า มาให้นอนด้วยและให้ตีก้นตีก้นจนเป็นแผลยิ่งเป็นแผลยิ่งเจ็บยิ่งมันเขาบอกนะผมสมัยก่อนผมยังเด็กๆตอนที่ทำงานช่วยเอาถุงยางอนามัยไปแจกคนที่ขายบริการนะเขาบอกยิ่งตียิ่งมันยิ่งตีนี่ไอ้นี่มันบ้าผมก็ได้ยินข่าวนะเขาก็พูดให้ฟังนะผมก็เออมันก็เป็นบ้าแล้วพวกนี้ส่วนมากเป็นข้าราชการนะที่ทำอย่างนี้กันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
ฮะฮะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ของพี่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นข้าราชการแต่เขาก็มี
พักพวกกัน
คือมีกิจการหลายอย่าง
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็พี่ก็หย่าร้างเขาตั้งนานยังครับ
ตั้งแต่2018แล้วค่ะ
2018ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตคุ้มค่าโอเคแล้วกลับมาก่อนว่าการเปลี่ยนชื่อนามจริงๆนะตอนที่ขึ้นศาลน่าจะเปลี่ยนได้แหละแต่คุณพี่ไม่ได้ทำเนาะ สามารถขอเปลี่ยนได้เลย
ไม่ได้ทำ ค่ะ
ขอเปลี่ยนได้เลยแล้วชีวิตที่ขอถามหน่อยเมื่อไอ้เรื่องเปลี่ยนนามสกุลผมคิดว่าไม่ได้ยากอะไรถ้าแต่ถามชีวิตของคุณพี่หน่อยว่าหลังจากหย่าร้างกับเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือ มันเหมือนยังไงอะเหมือนเกิดใหม่อะคุณชัย
เราเอาลูกมาด้วยนะเราก็เอาลูกของเรามาด้วยใช่ไหมก็อยากให้ลูกเราจะดีดีใช่ไหมทุกอย่างใช่ไหมเข้าใจอยู่
เหมือนกับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ต้องทนเพื่อลูกเข้าใจหลายๆคนที่มาอยู่ต่างประเทศผมรู้เลยว่าเอ้ยมันเราต้องทนเหมือนแม่ผมก็ทนพวกผมอะสมัยก่อนแกก็แต่งงานสามีคนแรกก็ด่าผมจนที่ผมเห็นนะโอ้โหด่าอย่างงู้นอย่างนี้หมูหมานะจนแกทนไม่ไหวจนแกต้องเลิกทางอำเภอมาเห็นเข้าอะต้องเลิกอะ
ใช่
ต้องเลิกอะ
ค่ะ
ผมเข้าใจสมัยก่อนมันโหดจริงๆนะแล้วก็ไม่ประนีประนอมกันก็คือไม่สนใจฉันจะได้อย่างเดียวผู้ชายเข้าใจนะครับผมแล้วก็ผมเข้าใจคุณด้วยนะที่คุณเอาลูกมาผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นแม่ผมทะเลาะกับเอาพ่อเลี้ยงครับแบบโอ้โหมันหมูหมาเลยผมก็เข้าใจผมเลยมาทำงานตัวนี้ผมเข้าใจนะ
ใช่
ตอนนี้
ค่ะ
ผมคิดว่านะครับคุณพี่ก็มีอายุแล้วก็จะกลับไปที่ประเทศไทยอยู่แบบถาวรก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับผมได้บอกทีมงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงคุณพี่ครับก็เป็นข่าวดีกันว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนนามสกุลได้แล้วคุณพี่ใช้เวลากี่เดือนแล้วที่จะเปลี่ยนนามสกุลนานไหม
ใช่
ที่
ก็เดินเรื่องไปก็เกือบจะ2 เดือนแล้วค่ะก็ทุกอย่างหายเงียบ
ก็ หายเงียบเลยมาหาผม
ค่ะ
แล้วผมก็
ก็คือพอมีเอกสารอาฮาเฟาที่สามีเก่าส่งมาให้นั่นแหละค่ะ
อืม อืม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 
ก็ไม่เข้าใจก็คือพี่ก็มีแฟนใหม่แล้วแฟนใหม่พี่เนี่ยเขาก็ช่วยอ่านเขาบอกเธอฉันงงฉันไม่รู้เธอมีใครช่วยไหมอะไรก็เลย
ไม่เป็นไร ฮะ อ่ะ อืมอืม
รีบส่งให้คุณชัยคืนนั้นเลยอะ
ผม ผมให้ทีมงานของเราติดต่อไปแล้วแล้วโทรติดต่อไปที่นั่นนะครับผมเขาก็โทรติดคุยกันได้เขาก็ทำงานเขาทำงานข้าราชการคนเก่านะข้าราชการอีกแล้วโทษที <laughs> เป็นผู้หญิงนะทีมงานผมเป็นผู้หญิงเนาะก็โทรติดต่อไปที่นั่นว่าอยากจะเปลี่ยนนามสกุลนะครับเขาก็ติดต่อไปสองสามรอบแล้วแล้วก็เขาก็เขียนคำร้องไปหาเป็นแบบว่าชื่อของคุณเข้าไปข้างในนะครับว่าเป็นลูกค้าคนนี้คนนี้ที่ต้องการที่เปลี่ยนนามสกุลเขาก็ให้ข้อมูลเรามา
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกให้เจ้าตัวโทรไปติดต่อที่นั่นเลยนะเดี๋ยวยังไงเขาจะมีเอกสารให้ คุณนะครับไม่ต้องเซ็นชื่อนะให้คุณแล้วจะมีเอกสารหลายๆอย่างที่ต้องกรอกกันไอ้ใบเนี้ยส่งมาให้ผมแล้วก็จากนั้นปุ๊บอ่ะผมก็มานั่งกรอกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเพราะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเราประกอบด้วยกันไม่ต้องมาหาผมนะตอนนี้ออนไลน์ก็คือโทรคุยอย่างเงี้ยแล้วกรอกด้วยกันจากนั้นปุ๊บผมก็ส่งให้คุณพี่คุณพี่ก็เซ็นนะครับผมแล้วก็เอกสารต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ข้างในก็ส่งไปด้วย แล้วจากนั้นก็ส่งไปทางนู้นเขาจะเรียกคุณไปทำพาสปอร์ตใหม่ก็คือการถ่ายรูปใหม่ นะครับผมถ่ายรูปใหม่ ID card ใหม่อะไรต่างๆทุกอย่างหมดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะครับก็คิดว่า
ค่ะ
ไปได้ดีแล้วล่ะขอบคุณมากสำหรับประสบการณ์ที่คุณพี่ผ่านมาเยอะแยะมากมายเป็นประสบการณ์ที่ถามว่ามันก็ลุยเพื่อลูกอ่ะคือยังไงก็ได้ขอลำบากมา3 ปีก็ลุยทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อให้ลูกอยู่ที่นี่ผมเข้าใจเนาะ ขอบคุณมากที่มาเปิดเผยความรู้
ใช่ค่ะ
มาเปิด
ค่ะค่ะยินดีค่ะคุณชัย
ให้คนอื่นรับรู้ว่าตาสว่างซะบ้างเพราะว่าฝรั่งดีมันก็มีเนาะฝรั่งเลวมันก็มี
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนประเทศไทยนะครับผม
ใช่
เนาะ แนะนำให้คนเรารักใคร่กันดีกว่าเนาะครับคุณพี่ครับขอบคุณมากเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะ ค่ะโดยเฉพาะฝรั่ง ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณชัยค่ะ
ครับเดี๋ยวยังไงเราติดต่อกันต่อนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยสวัสดีค่ะ
FC นะครับนี่ก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้รับล้วงพอผมบอกอธิบายให้ฟังเพราะอะไรพอตกใจเหมือนกันเมื่อกี้ว่าเฮ้ยแฟนเขามาแบบว่าเป็นเซ็กหมู่เงี้ยแล้วแกก็รับไม่ได้เนี่ยและแกต้องทนถ้าแกไม่ทนเนี่ยแกต้องหย่าร้างกับสามีแล้วลูกตัวเองต้องกลับ แล้วตัวเองก็ต้องกลับโดยเฉพาะยังไม่ถึง3 ปีเลยอันนี้ ระวังนะครับ FC ฮะระวังถ้าอย่างนี้ต้องแจ้งความนะครับผมต้องแจ้งถ้าเราไม่ไหวจริงเราต้องแจ้งความนะถ้าสามีตบตีเราสมมติว่ามันมีกฎหมายข้อหนึ่ง FC ฟังดีๆนะถ้าระยะที่เราอยู่กับสามีนะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ถ้าเราอยู่กับสามีแล้วสามีตบตีเราเรามีหลักฐานเช่นหรือเนี่ย พวกนอนด้วยกันเป็นหมู่แล้วบีบบังคับให้นอนเนี่ยก็ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ได้ต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งตำรวจนะครับที่นี่ไม่มีใครใหญ่เท่ากับเจ้าหน้าที่หรือทาง กฎหมายที่ใหญ่ที่สุดไม่มีใครมาใหญ่ครับเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องสนใจครับบอกเดี๋ยวฉันสู้เองฉันมีทนายเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้น FC เราไม่ต้องกลัวนะครับเขาเป็นใครจากไหนไม่ต้องกลัวเราใช้สิทธิของเราเต็มที่นะครับเราเสียภาษีเนาะ FC เนาะเสียภาษีต่างประเทศเนาะเราต้องใช้สิทธิของเราเต็มที่โอเคไหมผมต้องขอบคุณคุณพี่มากผมก็ตกใจเฮ้ยเขาเล่นอย่างนี้เลยมาแบบว่าจับคู่มานอนเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันนอนคนนู้นคนนี้แล้วผู้หญิงก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องร่วมไปด้วยเพราะลูกผมเข้าใจนะผมเข้าใจเลยนะครับ โอเคสำหรับคนไทยที่ต้องการเปลี่ยนชื่อนามสกุลคุณชัยรับไหมรับโอเคผมช่วยแล้วกันผมรับนะครับก็รับแล้วก็มีทีมงานที่จะช่วยเหลือและติดต่อไปด้วยทางหน่วยข้าราชการว่าต้องทำเปลี่ยนนามสกุลยังไงบ้างแล้วเราจะเขียนจดหมายติดต่อให้ทุกอย่างหมดเลยนะครับผมโอเคไหมเคลียร์นะครับขอบคุณมากครับ FC ที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ